ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนที่สำคัญนะครับสำหรับงานโฆษณานะครับเพราะนอกจากการคิดไอเดียและการถ่ายทำแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนที่จะทำให้ผลงานดูน่าสนใจ โดดเด่น และเป็นมืออาชีพนะครับก็คือการเลือกใช้โปรแกรมในการผลิต และตัดต่อภาพยนตร์โฆษณานะครับ ง่ายๆนะครับลองนึกถึงโฆษณาที่เราเห็นตาม YouTube หรือทีวีนะครับถ้ามีแค่ภาพดิบๆจากกล้องเนี่ยโดยไม่มีการตัดต่อใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์เนี่ยภาพจะดูไม่สมบูรณ์และไม่น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นนะครับการเลือกใช้โปรแกรมที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับคุณภาพของงานก็จะดีขึ้น แล้วก็คุ้มค่ากับการใช้จ่ายนะครับได้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของกระบวนการผลิตโฆษณานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงหลักนะครับ1นะครับด้านของ pre-production นะครับก็คือในเรื่องของการวางแผนงานนะครับ เช่นการเขียนบทหรือการทำ storyboard นะครับ2นะครับในด้านของ production นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายทำจริงนะครับ แล้วก็3นะครับ post production นะครับก็คือในเรื่องของการตัดต่อใส่เสียง ใส่เอฟเฟกต์นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาโฟกัสนะครับในเรื่องของ post production นะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับการเลือกใช้โปรแกรมโดยตรงนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการ post production เนี่ยมีหลายประเภทมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างนะครับโอเคครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอหลักเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในโปรแกรมของ Adobe Premiere Pro นะครับ แล้วก็ Final Cut Pro นะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือโปรแกรม DaVinci นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโปรแกรมทำกราฟิกเคลื่อนไหวและเอฟเฟกต์นะครับ เราก็จะเลือกใช้โปรแกรม Adobe After Effects นะครับ หรือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเป็นโปรแกรม Blender นะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อเสียงนะครับ ก็จะมีโปรแกรมของ Adobe Audition นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Audacity นะครับนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นโปรแกรมแปลงและจัดการไฟล์สื่อนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Media Encoder นะครับ แล้วก็ Handbrake นะครับ จะเห็นว่าการทำโฆษณาเนี่ย ไม่ได้ใช้แค่โปรแกรมเดียวนะครับ แต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับงานนะครับ แล้วก็ทำงานร่วม กันเป็นทีมได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นการยกตัวอย่างโปรแกรมยอดนิยมนะครับ ที่มืออาชีพส่วนใหญ่เลือกใช้กันนะครับ หลักๆเลยเนี่ยที่เรามักจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ จุดเด่นของเขานะครับก็คือเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมนะครับ ใช้งานได้ทั้ง Mac และ Windows นะครับทำงานร่วมกับ After Effects ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับงานโฆษณาที่ต้องตัดต่อหลายๆช็อตนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Final Cut Pro นะครับ ใช้ได้เฉพาะ Mac นะครับทำงานเร็ว ให้สีที่สวยเหมาะกับงานที่ต้องการความรวดเร็ว เช่นการทำคลิปโฆษณาออนไลน์นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว DaVinci Resolve นะครับ มีเวอร์ชั่นฟรีครบเครื่องจุดเด่นนะครับของเขาก็จะเป็นในเรื่องด้านของการปรับสีนะครับ Color Grading นะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ จนถึงมืออาชีพก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น After Effects นะครับใช้ทำ motion graphic นะครับหรือโลโก้เคลื่อนไหวเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการช่วยการคุณภาพเสียงนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Audition นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Audacity นะครับ เขาจะช่วยในการตัดต่อและปรับคุณภาพเสียงดนตรีและเสียงบรรยาย ดังนั้นการเลือกโปรแกรมจะขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับ ความถนัดอุปกรณ์ที่มีและก็งบประมาณครับ ต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกใช้โปรแกรมเนี่ย เราควรที่จะพิจารณาในด้านของ 4 ปัจจัยหลักๆเลยนะครับ 1 นะครับ ด้านของงบประมาณและลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับในการที่เราจะอัปโหลดโปรแกรมหรือเอาโปรแกรมมาใช้เนี่ยบางโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องมีการเสียค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ หรือการเสียค่าใช้งานนะครับ อย่างของโปรแกรม Adobe เนี่ยต้องสมัครเป็นรายเดือน แต่ก็จะมีอีกโปรแกรมหรือโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เรียกว่า DaVinci นะครับ อันนี้ครับก็จะสามารถมีโปรแกรม มีเวอร์ชันฟรีให้อัปโหลดได้นะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างFinal Cut เนี่ยก็มักจะใช้ได้กับเฉพาะ เครื่อง Mac เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ 3 นะครับ ความซับซ้อนของงานนะครับ ต้องใช้ motion หรือเอฟเฟกต์พิเศษหรือไม่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประเภทของงานนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ 4 นะครับ เวลาเรียนรู้โปรแกรม ควรเลือกโปรแกรมที่ใช้งานได้สะดวกและเรียนรู้ไม่ยากเกินไป นะครับ สรุปแล้วเนี่ยการเลือกใช้โปรแกรมที่เหมาะสมเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วย ให้โฆษณาดูเป็นมืออาชีพ มีคุณภาพและทำงานได้ตรงเวลาครับผม